สวัสดีท่านผู้ชม FC นะครับผม สวัสดียามเช้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราไปใส่ดักกุ้งมานะครับ พอดีได้ปูนะครับ ทีนี้พ่อก็เลยเอามาใส่บั้งปลาไหลนะครับผม เดี๋ยววันนี้พามายามบั้งปลาไหลของเรา รอดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม นี่ครับ วันนี้มากับพ่อนะครับ เดี๋ยวใส่ เตรียมถุงไปเลยครับผม หมายใกล้ๆ ครับ หมายแถวหมู่บ้าน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวหรือเปล่า ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าหากินแบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวว่าใส่สามบั้งนะครับ สามบั้งครับ นี่ครับผม นี่เราจะใส่นะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ มีหรือเปล่า
ถืกอยู่ ถืกอยู่
โอ้ แกว่าถูกอยู่นะครับ นี่ครับผม มีตัวอยู่นะครับผม โอ้ เดี๋ยวเทก่อนนะครับ เทดู สำหรับเหยื่อก็ปูนะครับ ที่ดักกุ้งมา นี่ครับ เดี๋ยวเราดูคุณพ่อเทนะครับ กี่ตัวนะครับ ลุ้น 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 โอ้โห มันเอา กี่ตัว
สอง สอง
สาม สาม โอ้โห สามตัวนะครับ จังๆ นะครับ ดอกนี้มันๆ นะครับผม โห มีเมนูแน่เย็นนี้ สุดยอดครับ เดี๋ยวเก็บก่อน นี่นะครับ หมายหน้าหมู่บ้านเลยนะครับผม นี่ หมายแบบนี้ก็มีตัวนะครับ ปลาไหล
ใส่ที่เดิม
แกว่าใส่ที่เดิมเลย
ตรงไหนมันไปตรงนั้นเลย
นี่ครับ
ดูบ่งนี้บ้าง
ใส่ เดี๋ยวไปบั้งต่อไปครับ บั้งที่สองแล้วนะครับผม เดี๋ยวบั้งที่สองครับ
ตัวนี้ไม่ใหญ่แล้ว ที่ว่า
แกบอกว่ามีตัวอยู่ แต่ไม่ใหญ่ โอ้ เห็นหางแล้วครับ เห็นหางแล้ว นี่ครับผม โอ้โห เข้าดีเลย โอ้ เดี๋ยวให้พ่อเทนะครับ วันนี้พ่อพาลุยนะครับ นี่ครับกี่ตัวเมื่อกี้เอาประมาณตัว
สองตัวแต่ตัวน้อย
โอ้ตัวไม่ใหญ่สองตัวครับโอ้โหถือว่ายังได้ตัวนะครับผม สุดยอดครับผมนี่ โอ้เกือบโลแล้วมั้ง เกือบโลแล้วเนี่ย โอ้ ปลาไหลนะครับ โหมันหมานครับเช้านี้ เดี๋ยว บังที่สามเดี๋ยวไปดูกันนะครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวไปบังต่อไปเลยนะครับผม ปักไว้ตรงนี้นะครับ
ๆ
ใส่ที่เดิมนะครับ นี่นะครับ วิธีใส่ก็นี่นะครับ เอา
แต่
ปาก
ไม่ตะปูวิลิว่าปูลิ
จมไป
ปลาไหลมันจะตาย
เคบอกว่านี่ ตรงรูข้างหลังเป็นรูหายใจนี่ต้องเอาขึ้นครับ อย่าให้มันจม
ถ้ามันจมน้ำปลาไหลมันจะตาย
ครับเดี๋ยวไปหลังต่อไปนะครับ ไปบังต่อไปนะครับ นี่มากับพ่อนะครับผม พอดีช่วงนี้ ต่อเติม ร้านอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปใส่เบ็ด ใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมีคลิปปักเบ็ดให้ดูครับผม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ไปเลยนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวดูหลังต่อไป
มาน่ะ
ตา <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวหลังต่อไปนะครับผม โอ้ลอยควายลง เหยียบข้าว
ตอนนี้ใส่ไม่ถูกหรอกมั้ง
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผม หลังที่สาม
ไม่ถูกหรอก
เมียนเอา
เตไม่ถูกเลย
โอ้ไม่เข้าครับ บังนี้ไม่ติดนะครับ
ใส่ไม่ถูกที่
เดี๋ยวแกจะย้ายที่นะครับ แกว่าบังนี้แตกนะครับ ปลาไหลไม่อยู่นะครับน่าจะเป็นพ่อรูนี่แหละ มันๆครับผม ไป เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับผม นี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่ปลาไหลที่ใส่ได้แล้วก็ ขังไว้นะครับรวมๆกันไว้ครับผม โอ้ พอดีขี่รถมาเมื่อกี้นะครับหลุดไป3ตัวนะครับผม ถุง มัดไม่ดีนะครับ นี่นะครับ ตกไปสามตัวนะครับ โอ้โห โคตรเสียดายเลยครับผม ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าปล่อยมันไป เดี๋ยวหาใหม่นะครับผม
นายนึกกระดาษวันคือก็ได้นิดเอง
โอ้ วันนี้ตาแกพยายามดะเสดยลงรอบบ่ โอ้ นี่นะครับ ตาแกพยายามลอบมานะครับผม โอ้ เมื่อเช้า
มาจากนา
มาจากนานะครับนี่ นี่นะครับ โอ้โห ปลาดุกเริ่มเข้าแล้วนะครับ เขาเรียกอะไร น่าจะเป็นตะข่ายนะครับ ตะข่ายสีฟ้าๆ ครับผม เดี๋ยววันนี้ต้มเป็ดปลาไหลครับผม ใส่ปลาร้าสับนิดนึงครับ ใส่ใบกะเพราลงไปครับผม นี่นะครับ ต้มเป็ดของเรา ปลาไหลเมื่อเช้านะครับ เนื้อสดๆ ฉ่ำๆ หวานๆ นะครับ นี่นะครับ เมนูเช้านี้ต้มเป็ดปลาไหลนะครับผม ไม่ได้ใส่เป็นตัวนะครับ พอดี เดี๋ยวตัดเป็นชิ้นๆ ดีกว่า นี่พร้อมเสิร์ฟครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Suriya Channel ด้วยนะครับ ของดีวิถีบ้านเรานะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ